สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแฟนเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ร้านทอเรซซิ่งช็อปนะครับอะไรออนไลน์นะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า Wave ร้อยยี่สิบห้า ของน้อง Thailand นะครับ ไปเยี่ยมชมกันเลยครับ มาเล่นน้ำให้หน่อย อาร์มของอะไร
เอ็ม เอส อิตาลี เป็นอาร์มย่น
เอ็มเอส กี่นิ้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่มันเป็นย่นนะอันเนี้ย
ย่นเดิมหรือเปล่า
ย่นย่นกว่าเดิม ย่นกว่าอาร์มเดิมมันอีก ประมาณนิ้วหนึ่งได้
โชค
โชคชัยโยครับ
โชคเป็นของชัยโยนะครับ
หลักฐานนะ
อันนี้เป็นงานปัดเองนะครับ
สุดครับ งานนี้สุดครับ สุดในรุ่นนะ
ส้ม บรอน ปั๊มหน้า
มันโบแล้วครับ
ตอนหน้าเดิมร้อยสิบครับ
ร้อยสิบเว้นว่าสือไอหรือเปล่า ดุมพวกอะไรนี่ของเดิม
มันโบโลโก้แดงนะ
โลนี่เป็นของบันไซอ่ะ มองไม่ชัดนะ
เฮ้ยต้องให้เจ้าของรถรีวิวดิ สวัสดีครับผมช่างไรนะ
เป็นร้อยยี่สิบห้าเอส หัวถึก
งบมาได้อะไรมาเอ้ยสวัสดีวัยรุ่นมาดูรถเลยว้าย
งั้นเราซ้ายดิดู
เปลี่ยนเครื่องไม่น่าตาหน้าท่อมันอั้น
เองบอกว่ามดกัดไม่ได้เอาเหล็กออกให้เลยว่ะ เองบอกมดกัดอ่ะ
เห็นเห็นตัวมดไหมครับ
ไม่เห็นเห็นแต่เหล็กเลยไม่เอาเหล็กออกให้
อั้น เลยไม่ได้ไม่ได้ขี่ดีกว่าขี่เท้า
ไหนบันนี่หนึ่ง
เท่าไหร่ครับผม
ขี่ก็ได้สองคัน
ดุมเดิมนะครับ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ท่อนี้เป็นสายท่อเดิมนะครับช่วงนี้ตำรวจซิลนะครับ
เจอเป็นคอ
เลยกลับมาสายท่อเดิมนะครับ ตำรวจ ตามจับถึงบ้านครับช่วงนี้ตำรวจ ไล่ซิลถึงบ้านนะครับ มือเบรกของอะไร
มีแต่ง เดิม
ของอะไร
ของแต่งอะไม่แน่ใจว่าของอะไร ทำแต่เครื่องนะ
เครื่องเครื่องลูกอะไร ฮะ
เครื่องห้าหกก็ชักเดิมครับ
ลูกห้าหกชักเดิม แคม
แอมเต้บ้านสวน
ขออะไรนะ
เต้บ้านสวน
เต้อะ บ้านสวนนะ คาบู
โอ้ เห็นบัง
บังนะครับแสงไว้นะครับ คาบูเป็นเอ็นโปนะ
วางไป
วันนี้ได้มาถ่ายอยู่ร้านทองมอเตอร์นะครับ สาขาบ้านกวดประสาทนะครับ มาเยี่ยมชมได้นะครับ อะไร มีทุกอย่างนะครับ เครื่องตัดตรงตัดหญ้าก็มีนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับ อันนี้ยุคเก้าสิบนะครับ เอ ร้อย อันนี้มัน เอ ร้อยหรือ วาย ทู หน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับ สาขาบ้านกวดประสาทนะครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องทางเพจถ่ายเล่นๆและช่อง YouTube ถ่ายเล่นๆและช่อง ร้านทอเรซซิ่งช็อป อะไรออนไลน์นะครับ โอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูต่อไปนะครับ วันนี้ขอกลับสวัสดีครับ